ในที่สุด ตำนานสองล้อที่หลายคนรอคอยก็กลับมาอีกครั้ง Yamaha SR 400 รุ่นปี 2026 การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การ refresh ดีไซน์ แต่คือการคืนชีพของจิตวิญญาณความคลาสสิก ที่หลอมรวมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวที่สุด ใครที่หลงใหลความเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์แบบวินเทจ เตรียมใจไว้ได้เลยเพราะรุ่นใหม่นี้จะทำให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Yamaha ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ SR 400 ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังทรงถังหยดน้ำ ไฟหน้าทรงกลมแบบฮาโลเจนสุดคลาสสิก บังโคลนโลหะและเบาะนั่งทรงแบนสไตล์ยุค 70 ทุกอย่างยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมที่แฟนๆคุ้นเคยแต่เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูงและรายละเอียดที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัย เช่นไฟเลดทั้งชุดมาตรวัดดิจิทัลผสมอนาล็อกและสีใหม่สุดพรีเมียม Midnight Silver และ Retro Brown ที่ยิ่งขับความวินเทจให้ดูโดดเด่นกว่าเดิม ในด้านขุมพลัง Yamaha SR 400 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดี่ยว 399 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งยังคงกลไกคลาสสิกแบบคิกสตาร์ทให้แฟนรุ่นเก่าได้สัมผัสความรู้สึกดิบๆเหมือนในอดีตแต่ในขณะเดียวกันก็มีระบบสตาร์ทไฟฟ้าเสริมมาให้เพิ่มความสะดวกสบายในยุคใหม่เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 5 พร้อมปรับระบบหัวฉีดใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นและให้แรงบิดเรียบเนียนกว่าเดิม ช่วงล่างยังคงใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโกปิกและโช้คหลังคู่ ปรับเซตใหม่ให้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะกลาง เฟรมเหล็กกล้าแข็งแรงและน้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ 175 กิโลกรัมทำให้ควบคุมได้ง่าย แม้ในสภาพการจราจรแน่นขนาด ล้อซี่ลวดขนาด 18 นิ้วทั้งหน้าและหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่แฟน SR รักและจดจำได้ทันที ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดใหม่ด้วยดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ พร้อมระบบ ABS มาตรฐานเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด Yamaha ยังให้ความสำคัญกับความนุ่มนวลในการขับขี่ จึงออกแบบให้ท่านั่งขับขี่เป็นธรรมชาติ เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิง สิ่งที่ทำให้ SR 400 เป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปคือ ความรู้สึกที่มันมอบให้การได้ขี่ SR ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่มันคือการย้อนกลับไปสู่ยุคทองของมอเตอร์ไซค์ที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยสไตล์ Yamaha จึงตั้งใจจะให้รุ่นปี 2026 นี้เป็นการบูชาอดีตในแบบที่สอดคล้องกับอนาคต ราคาจำหน่ายของ Yamaha SR 400 รุ่นปี 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 145,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่ทั้งเท่ คลาสสิกและขี่ได้จริงในชีวิตประจำวัน Yamaha ยังเตรียมเปิดจำหน่ายเวอร์ชั่นพิเศษ Heritage Edition ที่จะมีการตกแต่งพิเศษเฉพาะแฟนรุ่นเก่าด้วยสีแบบย้อนยุคและหมายเลขลำดับการผลิต แฟนแฟน SR ทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบที่สุด